ค่นี้แหละครับ
ค่ะ
นั่งตั้งแต่กี่โมง
ค่ะเข้ามาบ่ายสอง
บ่ายสองใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
แต่แต่ ร้านนู้นเข้ามาเร็ว
อ๋ออันนี้พี่เหลือแค่นี้หรือว่า
มีแค่นี้
อ๋อมีแค่นี
เพราะว่าฝนตก
้ วันนี้ขายได้ยัง
อยากเพิ่งจะมาตั้งจ้ะ
พี่ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อตาล
พี่ตาลพี่ตาลรู้จักดิวไหม
รู้จักค่ะเคยติดตามอยู่
เออ
ดิวธีรภัทรออนไลน์
เออ
เออ
อะไรนะพี่ตาล เอาแมสออกได้พี่ตาล
ดิวธีรภัทรออนไลน์
อ่าเฮ้ยพี่ตาลน่ารักอ่ะเพราะฉะนั้นจำได้เราก็ต้องเหมาพี่ตาลพี่ตาลใส่ถุงเลย
ใช่
เอาหมดเลยเหรอคะ
เอาหมดเดี๋ยวจะเอาไปช่วยเหลือคน อุ้ยอุ้ย พี่จอดก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาเอาเอาไข่ไปกินหน่อย
ได้
เดี๋ยวให้ฟรี ได้เลย เฮ้ยพอดีเลย สวัสดีครับเดี๋ยวนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเคยเห็นใน เห็นในนั้นอยู่
เห็นในคลิป
เอ๊ะ
นี่ได้ช่วยเหลือคนด้วยเดี๋ยวเอาไข่ไปกินนะครับเอาไข่ไปกิน
ขอบคุณครับ ผมก็ผมก็กดติดตามอยู่นะ
อันนี้เอาไปผัดด้วย
ครับผม
เอาไปผัดเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ดีมาใส่ไข่ให้พี่เขาแบ่งปันกัน ครับโอเค ไหนตัวเล็กมาจากไหนครับ เอาไปเอาไปทานนะครับ เอาตังค์มาให้ตัวเล็กหน่อยลูกนะ ไปไหนเนี่ยกลับบ้านเหรอครับ อายุกี่ขวบแล้ว เอาตังค์ให้ให้ตัวเล็กกินขนม อ่ะกินขนม
ก่อนลูกค้าก่อนลูก
ครับก่อน
ครับก่อนลูก
สู้ๆนะ
ขอให้
เป็นเด็กดีนะ เรียนเก่งไหม
เร็วเร็วเร็ว
เรียนให้เก่งๆนะ น่ารัก ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับเดินทางปลอดภัยนะ
ครับผม
น่ารักมาก
เอาหอยไปด้วยเอาหอยไปด้วย
เอาหอยไปด้วยอ่ะ
เอาหอยสอง
ให้ให้แม่เขาเอาหอยไปด้วย
ครับ
ขอบคุณนะครับสู้ๆนะ
แปดร้อยห้า
แปดร้อยห้าสิบมาลูก ให้พี่ พี่ตาลใช่ไหมครับอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
สี่
สี่สิบสาม
สี่สามเมื่อวันที่
หวังว่าพี่ตาลจะไม่อัปเดตร้านนะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีที่ตักอยู่
เออมีพี่ศักดิ์เท่าไหร่พี่ตาล
แปดร้อยห้าสิบค่ะ
แปดร้อยห้าสิบอ่ะ ให้สองพัน สู้ๆนะอันนี้กลับบ้านเลยไหม
กลับเลย
เอาบ้านเนาะเดี๋ยวฝนจะมาแล้วเนี่ยมืดมาแล้วระวังรถจี้ ฝนมาแล้วพี่ตาลไปแล้วนะมากอดหน่อย กำลังใจ กำลังใจคนคนโซ่วันนี้เป็นไงอยู่มาอุดหนุน
ดีใจติดตามคลิปอยู่
ดีใจ สองพันอยู่ได้นานไหม
ก็อยู่ได้ค่ะ
ต่อชีวิตไปได้เลยเนาะ
ค่ะ
สู้ๆนะพี่ตาล
ค่ะ
น่ารักมากกำลังใจขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ได้เลยครับ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ พี่นัทแล้วดิวจะได้ทานไหมเนี่ย
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันนี้มันหล่นใส่ไฟแล้วมันไม่พอเดี๋ยวพี่เอาขาอันนั้นใส่แล้วพี่จะไปเร่งไฟให้
เพราะว่าดิวกลัวมันเคิก
เดี๋ยว
ดิวย่านเคิกอ่ะพี่ จะได้ทานไหมเนี่ย
เอาพี่เห็นปุ๋ย
เอางี้ละกันมาเอางี้ละกันพี่นัทมานี่ เอาเป็นว่าดิวให้กำลังใจพี่นัทละกัน กะว่าจะมาอุดหนุนแหละแต่ว่าไก่มันย่างไม่เสร็จอ่ะกินหนมเลย อันหนึ่ง สู้ๆนะพี่นัท
จ้าจ้า
เอาให้พี่นัทเลยเพราะว่าเดี๋ยวเคิกเพราะว่าจะได้กลับกรุงเทพแล้ว
ใช่ไหม มันมันไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่นัทรักพี่นัทนะ
แต่ว่าชิมไส้กรอกพี่นัทไปอันนึงแล้วอร่อย
จ้า
เออให้พี่นัทสู้ชีวิตนะไส้กรอกให้พี่เลยเร็วที่สุด
จ้า
เอาเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
อ่ะร้อนหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง อันนี้ย่างแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
โอเคหนึ่งร้อยบาท
พี่ดิวเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวคะ
เอาเปรี้ยวค่ะ
จ้ะจะกลับแล้วนี่
แม่ค้าแบบอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ไส้กรอกอีสานค่ะตื่นเต้น
ใส่ก่ออีสานบ้านเฮาบอก
บ้านเราค่ะ
บ้านเราจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
เสดย
พี่ดิวพูดเป็นด้วยเหรอ
พี่โอ้ยพี่ดิวจบที่บุรีรัมย์ไง
อ๋อ
ราชภัฏบุรีรัมย์
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ผู้สันน่ะ
ดีใจ
ดีใจอ่ะ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อมานิตาค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อพีทค่ะ
พี่พีทนะคะพี่พีทขายไส้กรอกอีสานมาซูมเลยโลก
จ้ะ
แล้ววันนี้เราเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตจริงๆ
น่ากินมาก
โอ้พี่พีทน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วมีพริกมีไอ้นี่ด้วยนะคุณจี้มีพริกมีขิงด้วย
นี่ค่ะ
น่ากินมาก แต่วันนี้ดีใจที่แบบพี่ศักดิ์ก็มีร้านเป็นของตัวเองแล้วก็ที่นี่เขาแบบขายกันแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชุมชนเล็กๆน่ารักเนาะ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็อยู่จุ้มกัน อยู่จุ้มกันโฮมกัน เออน่ารักดีอ่ะ
อยู่ อยู่เป็นเดินเดินเลย
ใช่อยู่เป็นหม่องเป็นหม่อง
เปรี้ยวอย่างเดียวเหรอคะ
ค่ะ
มีเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวเหรอครับ
ค่ะมีเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวอะค่ะ
คูเล่คูเล่แล้วก็ใส่ถุงได้เลยค่ะ
อืม
โอ้สั่นน่ะ
ดี
ดีใจอ่ะ เพิ่งดูเมื่อเช้าหนูมัดไส้กรอกไปหนูก็ดูพี่ดิวมอบของขวัญให้พี่เขาที่ใส่ทองอ่ะ
เออน่ารักมาก
หนูดูอ่ะหนูนั่งมัดไป
เอาร้อยหนึ่งทำไมได้เยอะจัง
หนูอยากแถมให้พี่อ่ะ
โอ้ย
ลาดอยากแถมอ่ะ
เลิศมาก
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูตลอดเลย
วันหนึ่งขายได้ขายได้กำไรเท่าไหร่ถ้าหมดเนี่ยกำไรอ่ะ
ไม่เคยหมดค่ะ
เออไม่เคยหมด
ได้กำไรวันหนึ่งก็สามร้อยถึงสี่ร้อยค่ะ
แต่ อ๋อสามสี่ร้อย
ค่ะเพราะว่า
ถ้าฝนตกอ่ะ
ฝนตกขายไม่ได้เลยก็
จบเลย
จบเลยเพราะไส้กรอกไม่แห้ง
แล้ววันนี้ฝนจะมาแล้วนะ
โอ้เมื่อวานก็ตก
อันนี้ร้านพี่พีทก็จะอยู่พัทยานะครับอยู่จังหวัดพัทยาเลยนะครับตรงอะไรนะพี่พีทเขาเรียก
ตรงน้องแม่แก่นสิบสี่ค่ะ
หนอง
น้องแม่แก่น
น้องไหม
นี่นี่ส่องไปป้ายเลยลูกหนองไม้แก่นสิบสี่ครับ
สิบสี่
ใครอยากมาอุดหนุนก็มาได้มีไส้กรอกมีไก่ย่างมีส้มตำครบเลยแล้วบรรยากาศดีมากครับ
ไหม อร่อยไหม
เออ
ขายอยู่ใช่ไหมเพราะว่าพี่ขายมาเนี่ยสองสามปีแล้วเนี่ย
อร่อยเหรอ อร่อยเอาตังโอเค หนูเรียนเก่งไหมครับ หนูหนูชอบวิชาอะไร
ภาษาอะไรคะ
หนูชอบภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเหรอคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยกี่ขวบแล้วคะ
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบแล้วตอนนี้จะไปไหนกับแม่เนี่ย
มาหาพี่ดิวค่ะ หาพี่ดิ
จริงเหรอแล้วเห็นแล้วมาหาพี่เลยเหรอ
ว
อันนี้ให้คุณแม่ไปทาน อันนี้ให้คุณแม่ไปทานคุณแม่อันนี้ลูกลูกสาวคนเดียวเหรอ
หลานค่ะ
อ๋อหลาน
ค่ะหลาน
อ่ะ
ทำไง
เรียนหนังสือเก่งๆนะคะเป็นเด็กดีนะคะ ห้ามห้ามห้ามเขาเรียกว่าอะไรนะห้ามห้ามซนนะ โอเค น่ารัก
น่ารักจัง
ดู ดูพี่ดิวเวลาเขาไปบ้านหาแม่ไงดูตามเนี่ยโทรศัพท์พี่ดิวชอบไปบ้านหาแม่อะไร
นี่เขากำลังมา
อันนี้เขาได้ไปโรงเรียนวันละกี่บาท
วันละ สี่สิบบาท
วันละสี่สิบ
เหลือมาวันละสิบ
อันนี้จะให้คุณยายหรือว่าหนูจะเก็บไว้ต้องให้คุณยายเนาะ
เอ้ ย
น่ารักมากอยากมีลูกสาวเลยอ่ะ สู้ๆนะคะ
ทำไงคะสู้ๆทำไงนะ
หนูอยากกินอะไรไหมหนูอยากกินอะไรไหม อยากกินอะไรไหมไก่ย่างเหรอ ไก่ย่างได้ไหม ไปหนูเดินไปเอาเลยหนูเดินไป หนูเดินไปสั่งเลยเอาไก่ย่างให้น้องด้วยนะครับ
ไหนเอาตังมาให้คุณยายเก็บก่อน
พี่นัทพี่นัทเอาไก่ย่างให้น้องสักสิบไม้ เดี๋ยวดิวจ่ายให้
เดี๋ยวไปเขาเขาก็ไปยัดกระปุกออมสิน
เอออันนี้เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไส้กรอก
ค่ะ
โอเค ไส้กรอกร้อยหนึ่งให้สองพันนะ
โอ้ย
ทุกทีต้องมายืนขายผ้าอยู่เนี่ยผ้ามือสอง
โซโซ่ เนี่ยจะร้องไห้อีกแล้วเนี่ยดิวเห็นสายตาแบบนี้ทุกทุกคลิปเลยนะเวลาดิวมาอุดหนุนใครอ่ะ
อืม อืม
มันดีใจใช่ไหมครับ
ขอถ่ายรูปกับพี่หน่อย
ตื้นตัน สู้ๆนะ พี่พีทมาก่อนหน่อยแล้วออกมาก่อนหน่อยแล้วพี่พีทดีใจแล้วเนี่ย
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับ
ถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยว
ดีใจ นี่แหละกำลังใจของคนที่
เก๋ถ่ายรูปให้เขาหน่อย ทุกทีก็มาขายผ้าอยู่นี่แหละมือสองฝนตกก็เลยหยุดเจ๊
เขาแบบ ขอบคุณนะพี่พีท
ถ่ายรูปนะ
ดีใจ <laughs> สู้ๆจะได้มีแรงต่อไปเมื่อก่อนดิวก็ไม่มีเหมือนกันดิวก็แบบนี้แหละพอมีดิวก็มา ให้กำลังใจ พี่พีทนะ
รถไหล
มีแรงสู้ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่ะขัอบคุณค่ะ
บ แล้ว
ขอถ่ายรูป